เหมียวเตรียมตัวให้พร้อมนะ วันนี้ต้องเจอกับศึกหนักแน่ๆเลยอะศึกอะไรหรอ ก็วันนี้นะสิ ฉันนะนะ จะต้องมาจัดการกับพวก Programmer ที่จะมายักยอกสินทรัพย์ของเราน่ะ เออมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่แล้วล่ะเหมียว ดูสิ พวกแฮกเกอร์ที่อยู่ข้างนอกน่ะ หวังจะมาทำลายอาชีพ Programmer ของเรา ตอนนี้เราจะต้องทำการผลิตคอมพิวเตอร์ แล้วก็เก็บซ่อนฮาร์ดแวร์ แล้วก็ซ่อนโปรแกรมต่างๆ เอาไว้ในช่องลับน่ะ เอ๊ะ แล้วตอนนี้เราทำอะไรน่ะ ตอนนี้เราต้องจัดการกับตุ่มแดงๆพวกนี้ให้หมดก่อน อ่ะอ่ะไม่มีผู้ช่วยเลยเหรอ นี่ไงผู้ช่วยมาแล้ว น้องดำมานี่เร็ว พี่ฮะ ตอนนี้ศัตรูได้เข้ามาแล้วนะครับ นี่ครับมันถือมีดเข้ามาแล้ว พี่ครับใจเย็นๆหนีเร็ว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเอง วันนี้นะคะพี่ซีจะมาสร้างโรงงานผลิตคอมพิวเตอร์ โดยการสร้างเหล่า Programmer นะคะ ที่จะมารวมตัวกันในโรงงานของพี่ซีค่ะ เอ๊ะ ใครน่ะ ตัวดำๆอาดำหรือเปล่า เออศัตรู ไม่ทันเลย ซึ่งการเล่นเกมนี้นะคะ การที่เราจะสร้างโรงงานของเราให้เสร็จเรียบร้อยนั่นน่ะ พี่ซีคิดว่านอกจากเราจะต้องมาปั๊มเงินแล้วเนี่ย เรายังต้อง มาเอาตัวรอดจากศัตรูที่พยายามจะมาเข่นฆ่าเราอีกนะคะ เอ๊ะสร้างประตูเลย โอ้โห ตอนนี้สร้างประตูเรียบร้อยแล้วเหมียว ปลอดภัยรับรอง เอ๊ะประตูไม่พอหรอกกำแพงด้วย โอเค โอเค ตอนนี้ต้องรีบปิดก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เราไม่มีทางที่จะสร้างโรงงานของเราได้เสร็จแน่นอนค่ะ Programmer ของเราเนี่ยเราจะต้องทำการปกป้องเอาไว้ เออตังหมด โอเค เอาตังแป๊บ น้องๆ คะ ตอนนี้เนี่ยช่วยคุ้มกันพี่ก่อนนะคะ ได้เลยค่ะพี่ไม่มีปัญหา เดี๋ยวต้นน้ำจะช่วยจัดการเองนะคะ โอเค ต้นน้ำพี่ฝากด้วยนะคะ น้องดำช่วยพี่ด้วยนะจ๊ะ ได้เลยครับพี่ ตอนนี้เนี่ยพี่ไปสร้างกำแพงเร็วเข้าครับ ศัตรูเนี่ยมันจะได้ไม่เข้ามา โอเค โอเค พี่จะรีบสร้างกำแพงนะคะ โอ้โหวิ่งร้อยเมตรเลย ตอนนี้เนี่ยกำแพงก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ อาเดตังหมด เออ ตังหมดปั๊มตังก่อน อุ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน วิธีการปั๊มเงินนะคะ ในการเล่น map ก่อสร้างเนี่ยก็คือการกดตุ่มนั่นเองค่ะ แต่ว่าใน map คอมพิวเตอร์นี้นะคะ เพียงแค่พี่ซีกดในคีย์บอร์ดนี้ค่ะ พี่ซีก็จะสามารถมีเงินขึ้นมาอย่างมากมายมหาศาลนะคะ ขอบอกเลยว่านี่เป็นการตัดต่อนะคะ ซึ่งแบบนี้เนี่ยพี่ซีใช้เวลาเล่นนะคะ ประมาณเกือบสองชั่วโมง ฮะสองชั่วโมงเลยเหรอ อืม ใช่แล้วละเหมียว เราก็นั่งเล่นด้วยกันไง เออช่างยาวนาน แต่ว่าสนุกสุดยอดเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราสร้างเนี่ยมันจะมีความพิเศษต่างๆที่แตกต่างกันออกไปทำให้เราเนี่ยสนุกสนานเพลิดเพลินเลยค่ะ โอเค หลังจากที่เก็บเงินได้สักพักนะคะ เราก็จะมาทำการสร้างต่อเลยค่ะ นี่พี่ซีได้สร้างคลังอาวุธเอาไว้นะคะ อันนี้ก็คือมีดพกนั่นเองค่ะ ใครที่เข้ามานะคะ แล้วหวังจะทำร้ายเพื่อนๆของเราเนี่ยพี่ซีจะจัดการจ้วงจ้วงจ้วงเลยนะคะ เออเจ้านายใจเย็นๆนะ ไม่รู้ละเหมียวใครที่เข้ามาแล้วหวังมาทำร้ายพวกเราเนี่ย เราจะช่วยกันจัดการพวกมันใช่ไหมคะทุกคน ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วครับพี่ เอาเป็นว่าพี่ไปผลิตเงินได้อย่างสบายใจเลยนะครับ พี่คะ ต้นน้ำขอออกไปข้างนอกหน่อยนะคะ โอเคค่ะ พี่เปิดให้นะคะ ไปเลย อ่าคนจะเข้ามาฆ่าเราอ่าพี่คะพี่ฆ่าหนูทำไมเอ๊ะเจ้านายฆ่าต้นน้ำเหรอนี่แน่นี่แน่คนนี้นี่นาที่เป็นต้นเหตุน่ะ เออผมแค่เข้ามาทักเฉยๆนะครับ โอ้ยรู้สึกว่าเมื่อกี้นี้นะคะ พี่สีจะปิดประตูเร็วไปหน่อยค่ะอุ้ยไม่เป็นไรนะคะ น้องต้นน้ำให้อภัยพี่ด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้ขอผลิตเงินแป๊บ เจ้านายไม่น่าฆ่าต้นน้ำเลย พี่คะ เมื่อกี้นี้พี่ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหม เออไม่ได้ตั้งใจ เหมียวแค่ปิดประตูเฉยๆ ขอโทษนะ ไม่เป็นไรค่ะ เราให้อภัยกันได้นะคะ แล้วก็ต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วยนะ เอ๊ะใครยิงเข้ามา หุยตอนนี้โดนโจมตีแล้วอะต้นน้ำหนีเร็ว เอ๊ะเอ๊ะอะไรกันเนี่ย หุยการที่จะเป็น Programmer อันดับหนึ่งในประเทศไทยเนี่ย มันช่างยากเย็นเหลือเกินนะเหมียวซัง ตอนนี้เนี่ยมีแต่ศัตรูรอบด้าน หูยิงทะลุกระจกได้ด้วยนะคะ แล้วจะผลิตเงินยังไงเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะสู้เขา โอเค ตอนนี้ขอปั๊มเงินแป๊บนะคะ การที่จะไปให้รอดเนี่ยคือต้องปั๊มเงิน เอ๊ะเอ๊ะดำมาจากไหนน่ะ เออผมมี skill ในการกระโดดสูงนะครับ เออตายอีกแล้ว หุยข้างนอกนี่เขาโกรธแค้นอะไรเรามากมายหรือเปล่าอะตอนนี้นะคะไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นค่ะ ตอนนี้ต้องผลิตเงิน โอเค หลังจากที่เก็บเงินได้นะคะ ก็ทำการผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์ต่อไปเลย อ่าผลิตอะไรนะ นี่ไงเหมียวรุ่นใหม่ล่าสุด MacBook Pro เอออย่างสวยเลย โอเค ตอนนี้ด้านล่างก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราเติมหลังคาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหลือชั้นบน โอ้โห พี่ซีไม่แน่ใจนะคะว่ามันมีทั้งหมดกี่ชั้นค่ะ โอ้โห นี่นี่นี่มีดาบซามูไรด้วย ตอนนี้ใครเข้ามานะคะ พี่ซีจะทำการฟันฉึบๆเลย นี่มีปืนด้วยนะคะ หลังจากที่เราหนีตายอย่างอลหม่าน ตอนนี้เราจะทำการซุ่มยิงค่ะ โอ้โหเลื่อนเลื่อนเลื่อน <laughs> แป๊บแป๊บแป๊บหาที่ยืนก่อน อือหือโอเค นี่ยิงระยะไกลจัดการเลย เออตายเลยโอ้โห ปืนนี้ดีมากๆเลยนะคะสามารถยิงระยะไกลได้ด้วยค่ะเจ้านายด้านบนนี้ยังไม่มีกำแพงเลยโอเคเหมียวเดี๋ยวฉันจะจัดการสร้างกำแพงให้นะบัดนาว ตอนนี้ต้องวิ่งร้อยเมตรค่ะเพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะต้องมีคนมาล้างแค้นเราแน่ๆเลยโอเคกำแพงราคาไม่แพงเท่าไหร่นะคะ ในการผลิตเงินเนี่ยช่างเหน็ดเหนื่อยเหลือเกินเราจะต้องยืนปั๊มอยู่จนขาแข็งเลยทีเดียวเชียว โอ้มีคนตามมาแล้วค่ะ โอเคเรียบร้อย กำแพงเสร็จแล้วละเหมียวตอนนี้เนี่ยก็เงินออกพอดีนะเราไปทำส่วนอื่นก่อนเลยดีกว่านะคะพี่ฮะเดี๋ยวผมจะดูแลด้านล่างให้พี่เองนะครับ อขอบคุณนะดำถ้าไม่มีดำช่วยเนี่ยบอกตามตรงว่าแย่แน่ไม่เป็นไรนะเหมียวเรามีเพื่อนๆคอยคุ้มกันอยู่อะตอนนี้เราจะต้องทำการรีบสร้างนะคะให้เสร็จสมบูรณ์โดยเร็วที่สุดค่ะพี่ซีน่ะอยากจะรู้จริงๆเลยว่าโรงงานแห่งนี้มันจะเป็นอย่างไร โอเคตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะมีอะไรน่ะ โอ้โหมีแผ่นโปรแกรมแล้วก็มีโทรศัพท์นะคะ ขึ้นมาเพียบเลยค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็มีทั้งคอมพิวเตอร์แล้วมีแผ่นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์เรียบร้อยหมดแล้วนะคะอันนี้น่าจะเป็น iPhone หรือเปล่า เจ้านายน่าจะเป็น iPhone เก้า โอ้โหเหมียวมันล้ำสมัยขนาดนั้นเลยเหรอ อ่าแน่นอนนี่ไง iPhone เก้านะเออไม่น่าใช่นะเหมียว เออไปกันเถอะเออ midori เธอทำอะไรนะไอ้หยอยทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้เออฉันเป็นคนยังไงก็หยอยอ่ะชอบแก้ผ้าตลอดเลย เหมียวซังก็ลมมันเย็นนะเข้าใจไหมลมมันเย็นเออรีบไปใส่เธอเดี๋ยวไม่สบายนะไม่เอาอ่ะฉันชอบอย่างนี้เข้าใจหรือเปล่าเออแล้วแต่นายละกันโอเคตอนนี้ผลิตมาถึงด้านบนแล้วนะคะแล้วก็นี่เป็นการฮิวเลือดค่ะแล้วก็นี่อะไรเนี่ยโอ้โหมีนาฬิกาดิจิตอลด้วยเหมียว โอเคเดี๋ยวลองสวมดูแล้วกันนาฬิกาอะไรอ่ะเออเออเหมียวหายเอออะไรนะเอาเหมียวนี่อยู่นี่เออเออนาฬิกาแปลงร่างได้โอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะดูดิพี่คะมันสนุกมากเลยโอเคนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันก่อนละกันเดี๋ยวตอนนี้พี่ซีขอผลิตสิ่งต่างๆไปก่อนแล้วกันนะคะอุ้ยเหลืออีกสองตุ่มเท่านั้นใช่แล้วล่ะครับพี่รีบผลิตเร็วครับเราโดนโจมตีอย่างหนักแล้ว รีบแปลงร่างเถอะครับพี่หูนี่อะไรเนี่ยนี่มันนางพญางูเห่านาฬิกานี้นะคะสามารถแปลงร่างเป็นรูปแบบต่างๆได้ด้วยค่ะโอ้โหนี่มันล้ำสมัยไฮเทคอะไรขนาดนี้เนี่ย อ่า midori midori เห็น midori ไหมล่ะ ไม่เห็นค่ะเออนี่คุณคุณทำอะไรนะครับ นี่ไงนาฬิกาดิจิตอลเดี๋ยวลองเล่นดูสิ <laughs> สนุกจังเลยนะ <laughs> ว่าแต่คุณเป็นใครครับเนี่ย <laughs> เมื่อแปลงร่างเสร็จนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่านี่คือใครแล้วนี่อะไรเนี่ย ไหนลองสวมดูสิเอ๊ะเจ้านายมันคือแว่นเลเซอร์น่ะเออเอออย่ายิงเหมียวโอ้โห ยิงแรงๆเลยอ่ะเหมียวเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เราโดนยิงนะคะขอฮิวเลือดแป๊บ เจ้านายเพื่อความปลอดภัยเหมียวว่าเราลงไปเล่นข้างล่างกันเถอะ และตอนนี้นะคะ โรงงานของพี่ซีก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้โหเหน็ดเหนื่อยมาก นี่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 คือการทดลองแว่นนะคะ เลเซอร์ระดับพระกาฬเลยทีเดียวเชียว map นี้นะคะก็เป็น map ที่สร้าง Programmer ในการผลิตเครื่องคอมพิวเตอร์มากมายก่ายกองเลยค่ะ เป็น map ที่สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลย และเมื่อเราผลิตเสร็จนะคะ เราก็จะมีสกูตเตอร์ให้ขับเล่นด้วยค่ะยาฮู โอ้โหลอยได้ <laughs> สนุกสนานเพลิดเพลินสุดๆเลย ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เจ้านายแปลงร่างเลย โอเคเหมียวด้วยอำนาจแห่งนาฬิกาวิเศษอันนี้ ขอแปลงร่างและยิงเลเซอร์ เอ๊ะเจ้านายเพื่อนข้างๆถืออะไรนะเอ๊ะอย่ายิงนะ ตายหมูเลย ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซี ก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักสุดๆเลย เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง กดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะ เอ๊ะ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 ดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้